ค่อยงมกันเลยเนาะ
เนาะ เอาสวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาเจ้า Ford 4630 ขึ้นน้องมะนาวดูครับ เข้าได้ไหม ขับไป
โอ้มีแล้ว
ฮะ
มีใครแล้ว
วะ
มาผมแพ้
เลยไปยืนอยู่บนนู้นเลย
มาลุ้นกันครับพี่น้อง เข้าได้หรือเปล่า ผมก็ว่ามันก็เข้าได้แหละสบายเลยพี่น้อง เอา แก่ตั้งลำครับ ไปกลับบ้านเราครับ ไปอยู่นู่นก็คำคูณๆแล้วกัน ได้เปล่าได้เปล่า ขึ้นมาแล้วมาแล้วได้เปล่า โอ้ติดติดติดถอยถอยถอย ติด ไอ้เหล็กนี่แหละ ฮะ เบียด มันต้องหักมานี่แล้ว พี่ออกก่อนออกระเบียดมานี่นิดนึง ติดไอ้นั่นครับติดเหล็กนั่นน่ะแต่รถไถกว้างอยู่ โอ้ ไอ้จะดันเข้าเลยวะ ออกได้ไหมเนี่ย งานนี้ต้องได้ถอดท้ายก่อนแน่นอนเลย ผมใส่ถอดท้ายก่อนแน่นอนเลย ไอ้ถอดท้ายก่อนแน่นอนเลย ต้องได้ถอดฝาท้ายลงแน่นอนเลย
แน่
ผมว่า
ติดเลยบ่
มันนิดเดียวมันวุดวิดอะ
ตีแม่งพับเลยได้ไหม
ตีพับเป็นแบบไหน
เนี่ย มันชนนี่เหรอ
ครับจนนั่นแหละ คอนตีพับเลยเหรอ
เอ๊ะเรามันเข้าได้ข้างหลังมันเข้าได้เลยนะเนี่ย
ข้างหน้ามันกว้างกว่าดิ
ข้างหน้ามันกว้างกว่าเลย
นั่นแหละ ไม่ถ้าล้อมันไม่เอียงข้างบนนะมันเข้าได้อยู่พี่
ฮะ
ล้อมันเอียงข้างบนเนี่ย
เรียงไหน
มันเอียงแบะออกอย่างงี้ไง ล้อมันเอียงแบะออกข้างอ่ะ
ติดเหล็กเลยบ่
ฮะ
ติดเหล็กเลยบ่
ติดเหล็กเลยนิดเดียวเองวุดวิดฮะ
เอาลองดูไหม
มันค้ำตรงมุมพอดีเลย
ฮะ
ค้ำตรงมุมพอดีเลยกระทะฝั่งนู้นอ่ะ
นิดหน่อยเองว่ะ
แล้วมันต้องหักมานี่ก่อนวะพี่
คนนั่นเลย
เป๊ะ
ฮะ
ต้องหักให้ล้อมันมาทางขวาก่อนให้กระทะมันพ้น แล้ว
ทำนี่นะ
นั่นแหละให้มันเข้ามา มาเลยเลยตอนนั้นเดินมาเดินมา เดินมาเลย มามามา มามา เลย มามามา เลยเลยมามา เอกเอก เอกเอกเอก ไปเอก เอกโอ้ วาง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 ไม่มีเลย วางไม่มีลงเลย เดินหน้าไปเอก เดินหน้ามา เดินหน้าไปเอก โอ้ ผมว่าขึ้นได้นะ
ต้องถอดใบมีดไหม
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดหรอก
ยกแต่อันนี้ขึ้นปุ๊บ ขึ้นให้มันล็อก หน่อยๆนึงมันก็นี่ได้แล้ว
นี่มันไม่ล็อกหรอ
ครับ แต่ก็เอาไม้รองล้อหน้าไว้ รองล้อหน้าไว้สองข้าง
แล้วก็เอาโซ่คล้องแล้วก็นั่งเลย
ครับ ครับ
โอ้เกือบไม่ได้กลับบ้านแล้ว
<laughs> ติดนิดเดียวเองล้อหน้ามันเอียง ล้อหน้ามันเอียงออกข้างไง
เอาไงต่อ เอาไงต่อ เหงื่อแตกเลย ดึงเบรกมือไปแล้ว โอ้ขึ้นยากมากเลยครับเป๊ะเลยอ่ะ ดูครับ เป๊ะเลย
น้ำมันถังแก้วออกมาวะ
ฮะ
น้ำมันถังแก้วออกมาอยู่
ไม่รู้ดิ เอาค้อนมาบอย ค้อนมาตีโป้งหนึ่งเข้าเลยนี่ นิดเดียวเอง ตีโป้งหนึ่งเข้าเลย แรงเลย เออ แก้ว ไหม
ไม่เอาแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง ได้กลับบ้านแล้วทีนี้ เราก็มา ล็อกโซ่ครับเราจะคล้องยังไงโซ่เอา โซ่คล้องนี่เลยไหม
คล้องร้อยพันนี่นะ
คล้องอันเนี้ย คล้องไป เกี่ยวตัวนั้นขึ้นมา
คล้องสอดนี่นะ สองข้างแล้วก็ไปล็อกนู่น
ไปช่วยเสียบอยคล้องโซ่ก่อนครับ กลับบ้าน มัน คำคูณครับ โอเคครับ ช่วยเสียบอยคล้องโซ่ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม